ถ้ามายเป็นบรรทัดเฉยๆแต่ว่าสังคมยังเป็นแบบนี้ มายคิดว่าเดี๋ยวมายก็ต้องหาคดีมาให้ตัวเองได้อยู่ดี <laughs> เดี๋ยวก็คงมีคดีอยู่ดีนะคะเพราะก็คงทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเขาก็คงยัดคดีให้เราอยู่ดีนะคะ แต่ว่าสมมุติว่าถ้าบ้านเมืองนี้มันดีแล้ว มันมีความฝันที่เรียบง่ายมากอย่างหนึ่ง สุดๆก็คือมายอยากเป็นเจ้าของโรงงานช็อกโกแลต <laughs> มายอยากทำโรงงานช็อกโกแลต เอ้าก็ถ้าชีวิตนี้มันไม่ต้องทำอะไรไง ก็ถ้าเรามีความสุขอยู่แล้วบ้านเมืองมันก็ดี อยากทำอะไรอ่ะมันมีความฝันเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นความฝันที่ธรรมดามาก แล้วก็เป็นการเติมเต็ม passion ในใจที่เราเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตมาก แต่ว่านี่แหละค่ะ ด้วยสภาพสังคมเป็นแบบนี้ แล้ววัยรุ่นจะได้สร้างตัวตอนไหนอ่ะ กี่โมงอ่ะ เราจะได้ทำตามความฝันของเรากี่โมงนะคะ ตอนนี้ก็เลยพยายามตั้งเป้าความฝันใหม่ว่าเราอยากได้สังคมที่มันดีกว่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยคิดว่าหลังจากที่สังคมมันดีกว่านี้แล้วเนี่ยทำอะไรดี ซึ่ง สิ่งที่ต้องทำในตอนนี้ไปเรื่อยๆ ก็เพียงแค่ว่าเราต้องพยุงตัวเองให้มีแรงค่ะ ต้องพยุงตัวเองให้มีแรงพอที่จะ สู้ และอยู่รอดู ความสำเร็จอะไรบางอย่าง ถ้าอยากจะฝากอะไรถึง คนรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะเติบโตมาในสังคมที่เรียกว่าประเทศไทยนี้นะคะ อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะ มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แต่ถ้า เราทำ จนเกินไปอ่ะ เราก็จะหมดแรง เกินไปในที่นี้หมายความว่าการทำมันจำเป็นเว้ย แต่ว่าเราจำเป็นต้องรู้ขีดจำกัดและเงื่อนไขในชีวิตของตัวเอง ว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีกำลังในการสู้ต่อไปแบบไหน มันจะแมทกันยังไงได้บ้าง แล้วมันจำเป็นมากที่เราจะต้อง หล่อเลี้ยงกำลัง ของตัวเองทั้งกายและใจ เพราะว่าคู่ต่อสู้ของเรามันน่ากลัวมากเลยค่ะ แล้วมันก็มีพลังอำนาจเยอะแยะเต็มไปหมด มายขอพูดทิ้งท้ายอย่างหนึ่งว่า มายหวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ว่า ในอนาคตอีกสัก10 ปี เราจะไม่ต้องมาจัดงานเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมอะไรอย่างนี้ให้เพื่อนอีกแล้ว มายชอบเจอทุกคนนะมากๆเลย แต่มายไม่ชอบงานนิรโทษเลย จริง มายชอบเจอทุกคนมากๆเลยค่ะแต่มาย มันไม่ชอบเป็นงานนิรโทษเนี่ยงานประเด็นนิรโทษเป็นงานหนึ่งที่มายไม่ชอบมาเลยแต่มันต้องมาทุกครั้ง ถ้าไม่ติดอะไรจริงๆเนี่ยก็จะต้องมาให้ได้ เพราะว่านี่เป็นพื้นที่ที่ เราจะได้ป่าวประกาศและเราได้ย้ำเตือนกันอยู่ตลอดเวลาว่าเอ้ยเพื่อนเราไม่อยู่ข้างในว่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ทิ้งเพื่อนแล้วเราก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเพื่อนเราอยู่ข้างในเราอยากเอาเพื่อนเราออกมา เพราะฉะนั้นมายก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า อีกสัก10 ปี เราจะไม่ต้องมาจัดงานแบบนี้กันอีกแล้ว แล้วมายเชื่อว่าใครที่ตอนนี้เป็นกำลังในการขับเคลื่อนที่ยังไหว ก็ทำไปด้วยกันต่อนี่แหละ ถ้าเหนื่อยก็แค่พักเอาแรง การพักเอาแรงไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยแต่ว่ามันจะทำให้เรามีกำลังในการสู้ต่อไปได้ยาวมากกว่าก็ ประเทศนี้มันเป็นของเราถ้าใครจะช่วงชิงของเราไปแล้วก็ทวงมันคืนมาเราก็ทวงกลับคืนมานะคะถ้ามันทำร้ายอะไรเรามากนักก็ลองชั่งใจดูว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ระหว่างเรากับมันนะใครสละความสุขได้มากกว่ากัน หมายค่อนข้างมั่นใจว่าคนอย่างพวกนั้นนะคนที่พวกบ้าอำนาจเนี่ย ไม่สามารถเสียสละความสุขได้เท่าพวกเราหรอก แต่ตอนนี้ เราเหลือเพียงแค่ความสุขที่เป็นตัว เพราะฉะนั้น ก็อยากให้ทุกคน ฮัลโหล <laughs> ก็อยากให้ทุกคน พยุงกำลังของตัวเองกันไว้ให้ดีนะคะ เดินหน้ากันต่อไปเรื่อยๆคอยสะกิดพยุงเพื่อนข้างๆด้วยแล้วก็ หวังว่าในปีหน้าเพื่อนเราจะได้ออกมาเจอกันกับเราตรงนี้และเราจะไม่ต้องจัดงานแบบนี้อีกแล้วค่ะขอบคุณค่ะ